การรถไฟร่ายยาวชี้คำพิพากษาศาลย้ำที่ดินเขากระโดงเป็นของรฟท ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท ชี้แจงกรณีข้อพิพาทบริเวณที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อพิพาทบริเวณที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยอ้างอิงคำพิพากษาศาลปกครองกลาง ซึ่งวินิจฉัยยืนยันอย่างชัดเจนว่า ที่ดินทั้งหมดในบริเวณดังกล่าว เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท อันเป็นที่ดินของรัฐ หนึ่ง เอกสารการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดง ประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวง ต่อจากนครราชสีมา ถึงอุบลราชธานี ประกาศณวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ประกาศราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รัชกาลที่ หก หนึ่งจุดสอง พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น เพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมรถไฟแผ่นดินจัดสร้าง ประกาศณลงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ รัชกาลที่ หก หนึ่งจุดสาม พระราชบัญญัติจัดวางทางรถไฟและทางหลวง พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หนึ่งจุดสี่ แผนที่แสดงเขตที่ดินของกลุ่มรถไฟ ตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ อันหนึ่ง ทางสายหลักจะเป็นแผนที่แสดงเขตที่ดินของกลุ่มรถไฟ ตอนที่สอง ตั้งแต่ตำบลท่าช้าง จังหวัดนครราชสีมา ถึงจังหวัดสุรินทร์ สอง การแจ้งการครอบครองที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บัญญัติให้ผู้ที่ได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ แจ้งการครอบครองที่ดินต่อนายอำเภอท้องที่ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ การรถไฟจึงดำเนินการแจ้งการครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิการครอบครองที่ดิน ตามที่ปรากฏในแผนที่แสดงเขตที่ดินของกลุ่มรถไฟตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ อันเป็นที่มาของใบแจ้งการครอบครองที่ดิน สคหนึ่ง เลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เนื้อที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวา สาม ขอบเขตที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดง การกำหนดขอบเขตที่ดินเริ่มจากการที่ข้าหลวงพิเศษและกรมรถไฟแผ่นดิน เห็นว่ามีความจำเป็นต้องใช้หิน ดิน และวัสดุอื่นๆ สำหรับการก่อสร้างทางรถไฟและการเดินรถ จึงสำรวจและวางแนวทางรถไฟแยกออกจากเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมา ถึงอุบลราชธานี เส้นทางสายหลักบริเวณกิโลเมตรที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า จุดหกร้อยห้าสิบ ออกไปเพื่อทำทางรถไฟเข้าไปขนหินย่อยที่เขากระโดงและบ้านตะโก เป็นระยะทางรวม แปด กิโลเมตร โดยจากผลการสำรวจปรากฏว่ามีผู้ครอบครองที่ดินบริเวณตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สิบแปด ราย ซึ่งอยู่ช่วงกม ศูนย์ ถึงกม สี่จุดสี่ห้าศูนย์ แต่ช่วงระยะทางจากกม สี่จุดสี่ห้าศูนย์ ถึงกม แปดจุดศูนย์ศูนย์ มีความกว้างจากกึ่งกลางแนวกรุยทางรถไฟข้างละ หนึ่งพัน เมตร ในขณะนั้นเป็นที่รกร้างว่างเปล่า มีสภาพเป็นป่าไม้ และเป็นที่เนินเขา ไม่มีเจ้าของ กรมรถไฟจึงจ่ายค่าทำขวัญแก่ผู้ครอบครองที่ดินจำนวน สิบแปด ราย ตามหนังสือกรมรถไฟแผ่นดิน เลขที่ คอ ห้าร้อยแปดทับหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้าครอบครอง กำหนดให้เป็นที่ดินรถไฟ เพื่อประโยชน์แก่กิจการรถไฟ สำหรับลำเลียงหิน ระเบิดหิน และย่อยหินบริเวณที่ดินรถไฟเขากระโดง เพื่อใช้ในการก่อสร้างและเดินรถไฟ การที่มีผู้กล่าวอ้างว่าที่ดินรถไฟเขากระโดง ควรมีระยะห่างออกไปข้างละ สี่สิบ เมตรนั้น เป็นกรณีที่ระบุแนวเขตที่ดินรถไฟสำหรับทางรถไฟสายระหว่างย่านสถานีเท่านั้น ไม่รวมย่านสถานีหรือย่านเก็บกองสินค้า หรือบริเวณที่เป็นแหล่งวัสดุในการสร้างทางรถไฟแต่อย่างใด สี่ การปฏิบัติตามพระราชบัญญัติหวงห้ามที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน อันเป็นที่ดินว่างเปล่า พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟ ตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์นั้น เป็นที่ดินที่จัดหามาเพื่อใช้ในกิจการรถไฟ โดยชอบด้วยกฎหมาย ตามมาตรา สาม วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติจัดวางทางรถไฟ และทางหลวง พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่มีผลบังคับใช้อยู่ในเวลานั้น ย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของกรมรถไฟแผ่นดินตามมาตรา ยี่สิบห้า และได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หก วงเล็บ หนึ่ง และวงเล็บ สอง แห่งดังกล่าว คือห้ามไม่ให้ยกกำหนดอายุความต่อสู้สิทธิ์ของแผ่นดินเหนือที่ดินรถไฟ หรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นของรถไฟ และห้ามมิให้เอกชน หรือบริษัทใดๆ หวงห้าม หรือถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินรถไฟ หรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น การได้มาซึ่งที่ดินบริเวณดังกล่าว จึงได้มาก่อนประกาศใช้พระราชบัญญัติหวงห้ามที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด การรถไฟแห่งประเทศไทย จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และรับโอนทรัพย์สินและหนี้สินของกรมรถไฟแผ่นดิน ตามมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว จึงเป็นเจ้าของถือกรรมสิทธิ์เหนือที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟ ตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ การที่ราษฎรอ้างว่าจับจองที่ดินบริเวณดังกล่าว ก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ จึงเป็นการขัดต่อกฎหมาย ไม่ทำให้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามที่กล่าวอ้างได้ ห้า ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสี่สอง ถึง แปดเจ็ดหก ทับ สองพันห้า ร้อยหกสิบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดศูนย์สองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค สาม คดีหมายเลขดำที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขแดงที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้วินิจฉัยไว้ชัดเจนว่าที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยและที่ดินที่บริเวณที่ศาลมีคำพิพากษาเป็นที่ดินของรัฐซึ่งสามารถใช้จัดทำบริการสาธารณะให้แก่ประชาชนทั่วไปได้คำพิพากษาดังกล่าวจึงใช้ยันบุคคลภายนอกได้มิได้มีผลผูกพันเฉพาะคู่ความในคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วรรคสอง แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเท่านั้นทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองกลางคดีหมายเลขดำที่ สองสี่เก้าสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายเลขแดงที่ ห้าร้อยแปดสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก การรถไฟแห่งประเทศไทยขอยืนยันว่าที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟตอนแยกไปยังที่ย่อยศิลาตำบลเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่ดินของรัฐอันเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยทั้งนี้รฟท.ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ที่ทับซ้อนกับที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์มาโดยตลอดเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของรัฐและเป็นการป้องกันมิให้เกิดผลเสียหายต่อประชาชนระบบเศรษฐกิจรวมถึงกระบวนการบริหารจัดการของรัฐโดยได้เตรียมมาตรการรองรับสำหรับประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินด้วยคำพิพากษาศาลปกครองกลางเป็นที่สุดและมีผลผูกพันทุกฝ่ายโดยที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดงตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟตอนแยกไปยังที่ย่ายศิลาตำบลเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในท้องที่ตำบลอีสานและตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะซึ่งทุกภาคส่วนควรเคารพต่อคำพิพากษาอันเป็นบรรทัดฐานสูงสุดทางกฎหมายการรถไฟแห่งประเทศไทยเห็นว่าคำพิพากษาศาลฎีกาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์และคำพิพากษาศาลปกครองกลางถือเป็นที่สุดและมีผลผูกพันทุกฝ่ายว่าที่ดินรถไฟตอนแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์บริเวณตำบลอีสานตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอันเป็นที่ดินของรัฐการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทับซ้อนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงเป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยคลาดเคลื่อนและไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งทุกภาคส่วนควรเคารพต่อคำพิพากษาอันเป็นบรรทัดฐานสูงสุดทางกฎหมายโดยการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายในการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวเพื่อนำที่ดินมาเป็นของรัฐต่อไป